สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์เสาร์ที่ 13 กันยายนอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์จัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรโปรโมเตอร์อุดุดร ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย 14:30 น.ทาง PPTV 36 วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ด เสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์วันนี้ดวลกับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว107 ปอนด์ถือว่าเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายไปดูฟอร์มล่าสุด
คู่ที่2ศิลาล่าสจเล็กเมืองนนท์พบกับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว คู่นี้ชกกันที่พิกัด107 ปอนด์ ศิลาล่าสจเล็กเมืองนนท์ อายุ 16 ปี 165 เซนติเมตรจากจังหวัดศรีสะเกษ ฟอร์มการชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะน็อกยก4แสงทองน้อยแสงทองคาแก๊ส แพ้คะแนนสอนธนงรถสวยจ่าเจต และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก4สุกหน้าพยัคฆ์เมืองชน ทางด้านคู่ชก เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว อายุ 19 ปี 170 เซนติเมตรจากจังหวัดสุรินทร์ ฟอร์มการชก 3 ครั้งหลังสุดแพ้รวดทั้ง 3 ครั้ง แพ้คะแนนพลายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ แพ้คะแนนจอห์นนี่เพชรยินดีอะคาเดมี่ และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนสิงห์สุราชออุดอุดร ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆของเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
ศิลาราชเนี่ย ซ้ายนะเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวแข้งซ้ายหมัดซ้ายถือว่าเป็น signature ส่วน พวกรัดเอวเนี่ยรัดเอวแล้วตีรัดเอวแล้วป้องกันตัวเนี่ยถือว่าทำได้ดีขณะที่เป๊ปซี่ เป็นมวยขวานะแข้งขวา หมัดขวาขวางหน้าแทงทำได้ดี มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาราชชอบไปที่สภาพแวดล้อมบรรยากาศนะ ชกกลางวันวันนี้หงแดงมองว่าเป๊ปซี่เนี่ยถือว่าเป็นผู้มาเยือนนะเคลื่อนไหวกลางคืนวันนี้มาต่อยกลางวัน มีปัญหาในเรื่องของแผลกลางวันสภาพบรรยากาศสภาพแวดล้อมหรือไม่ วันนี้หงแดงมองว่าศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ดูว่าได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมแผลกลางวันวันนี้ศิลาราชจะเบียดเฉือนชนะเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนักสู้ต่างศึกต่างสายได้เป็นผลสำเร็จ ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เนี่ยสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ วันนี้ดวลกับปราบดาแอดสันป่าตอง129ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการสิงห์ปืนใหญ่สอดำเนินพบกับปราบดาแอสันป่าตอง ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ สิงห์ปืนใหญ่สอดำเนินหรือชื่อเดิมสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ อายุ 23 ปี 170 เซนติเมตร จากจังหวัดนครราชสีมา ฟอร์มการชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะน็อกยก 1 สมานทองสิงห์สมัย แพ้น็อกยก 4 พรวิเศษสโชคมีชัย และครั้งหลังสุดชนะคะแนนศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้ว ทางด้านคู่ชกปราบดาแอสันป่าตอง อายุ 16 ปี 175 เซนติเมตร จากจังหวัดเชียงราย ฟอร์มการชก 3 ครั้งหลังสุดชนะรวดทั้ง 3 ครั้ง ชนะน็อกยก 2 ออมสินสิงห์คลองลาน ชนะคะแนนพายุสายโชติบางแสน และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชร2เพชรยิมมวยไทย ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆของเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
ซ้ายเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะสิงห์ปืนใหญ่เนี่ยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย ขวางหน้าแทงทำได้ดีนอกได้ในดีว่าอย่างนั้นเลยขณะที่ปราบดาเนี่ยปราบดาก็ซ้ายเหมือนกันนะปราบดานี่ซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายขวางหน้าแทงทำได้ดี ประเภทขาแลกขาลุยรุกรับเก่ง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ปราบดาแอดสันป่าตองชอบพลังแฝงนะ นักสู้ที่มาจากแอดสันป่าตองเนี่ยทุกคนนะจะได้รับอัดฉีดจากพี่แอดสันป่าตองโอ้โหวันนี้เหมือนกัน ปราบดานะมาในสีเสื้อของพี่แอดสันป่าตองนี่ขอบอกว่า วันนี้มีพลังแฝงอย่างน้อยๆก็อัดฉีด 4-5 หมื่นนี่มีแน่นอนวันนี้หงแดงชอบไปที่ปราบดาแอดสันป่าตองวันนี้ ซ้ายหนักแรงนะวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่อย่างสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ เบียดเบียด มาที่คู่เอกคู่เอกนี่เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก 125 อายารากระเป๋าลิงกี้หรือว่าลูกช้างนะเพชรสมนึกวันนี้ดวลกับทหารเอกนายกเอท่าสลา ไปดู3ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการอัยรากระเป๋าลิงกี้พบกับทหารเอกสโชคมีชัย ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ อัยรากระเป๋าลิงกี้ อายุ 23 ปี 170 เซนติเมตรจากจังหวัดร้อยเอ็ด ฟอร์มการชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน แพ้คะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้ม และครั้งหลังสุดชนะคะแนนไข่มุกขาววันของโอม WKO ทางด้านคู่ชก ทหารเอกสโชคมีชัยหรือทหารเอกนายกเอท่าศาลา อายุ 23 ปี 172 เซนติเมตรจากจังหวัดระนอง ฟอร์มการชก 3 ครั้งหลังสุดชนะรวดทั้ง 3 ครั้ง ชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีประพงศ์ชนะคะแนนแอนดรีเมเซนเซเยฟ และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 3 บินลาดินซอภูสวัสดิ์ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆของเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
มวยคู่นี้นะ ซ้ายด้วยกันทั้งคู่ลูกช้างนี่แข้งซ้ายหมัดซ้ายในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดขณะที่ทหารเอกซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงสรีระรูปร่างสูงลอยก็ต้องลูกช้างแต่ถ้าพูดถึงว่าเก๋าเกมผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเนี่ยก็ต้องทหารเอกนะ FC มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทหารเอกหงแดงชอบไปที่อาวุธเยอะหลากหลายนอกได้ในดีนอกนี่เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขณะที่ในเนี่ยระยะประชิดมีศอกในใช้ได้เลยวันนี้นะเบียดบทวันนี้ทหารเอกจะเบียดเฉือนชนะอัยรากระเป๋าลิงกี้เบียดเบียดนี่คือบทวิเคราะห์ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะไม่ใช่นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์เสาร์ที่ 13 กันยายนโดย Hongdangsurin มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะวันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ชอบไปที่แผลกลางวันชอบไปที่บรรยากาศวันนี้ศิลาราชจะเบียดเฉือนชนะนักสู้ต่างศึกต่างสายอย่างเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวสนุกชอบสองวันนี้ชอบไปที่ปราบดาแอดสันป่าตองชอบไปที่ขาแรกขาลุยแกร่งนะมีพลังแฝงพลังอัดฉีดวันนี้ปราบดาจะเบียดเฉือนชนะสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์เบียดเบียดนี่คือชอบ2ส่วนชอบ3วันนี้ชอบไปที่ทหารเอกนายกเอท่าสลาวันนี้ชอบไปที่ครบเครื่องหลากหลายอาวุธหนักแรงทุกเม็ดวันนี้จะเบียดเฉือนชนะอัยรากระเป๋าลิงกี้เบียดเบียดนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์เสาร์ที่ 13 กันยายนโดย Hongdangsurin วันนี้เวลาหมดเวลาขอลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ